มาพบเจอกันในช่วงว่าเช้าๆนะคะ วันนี้ก็ลงคลิป พิเศษนะคะ เพราะว่า ช่วง บ่ายๆก็จะไปตุลามีภารกิจนะคะ ก็ต้องลงไว้ก่อนนะคะ คลิป ท่านจะได้รับชมช่วงไหน ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านนะคะสำหรับ FC ก็พยายามก้าวมารับชมให้กำลังใจนะคะพี่น้องคะคนเราเวลา มีเงินพยายามเก็บเงินของท่านเอาไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นประหยัดประหยัดนะคะเพราะว่าเวลาไม่เงินเราไปก็ยืมจากเพื่อนฝูงก็ยืมยากนะคะแต่เรามีเงินในกระเป๋าเองนะคะถ้าเราไม่เก็บไปมั่งเวลาแกนอนติดเตียงอยู่เราถึงเราเอาเบี้ยที่ไหนมาใช้ค่าหมอพิเศษที่เขาเรียกเก็บอะค่ะเพราะว่าบางทีเงินที่ เบิกได้ก็ไม่ใจพอนะคะก็ต้องมีเงินที่ซื้อข้าวซื้อแกงซื้อของกินเสียกะมันรถนะคะพี่น้องก็พูดเรื่องนอกประเด็นไปสักนิดนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญ10 บาทซึ่งเหรียญ10 บาทของ ที่ผลิตนะคะไม่ใช่ของคือเหรียญ10 บาทที่ผลิตใน รัชกาลที่10มหาวชิราลงกรณ์นะคะรัชกาลที่10ที่เขียนไว้ด้านหน้าซึ่งมีพระพักตร์ของ ในหลวงรัชกาลที่10นะคะก็ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมว่าพ.ศ. 2559 ตอนเด็กพ่อหลวงร.9สิ้นพระชนม์สวรรคตนะคะก็ ผลิตต่อมา 2560 หลังจากนั้นตั้งแต่ 2561 จนมาถึงณบัดนี้ 2567 ก็เป็น เหรียญที่ผลิตในรัชกาลที่10นะคะเรามาดูเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญธรรมดาที่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะท่านก็สังเกตดูความสวยความงามนะคะ ก็เป็นเหรียญประเทียนกราบ นะคะธรรมดา ในช่วงเหรียญของเราก็ห่วงเก็บนะคะเริ่มเก็บตั้งแต่2561 62 63 64 65 66เรื่อยๆ ปกติหลังเราจะ เก็บยากนะคะบางทีหาไม่เชื่ออะไรนะคะนี่เขียนไว้แต่เหรียญว่า2562นะคะก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ2562ประเทศไทยก็อยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็10 บาทอยู่ด้านหลังนะคะ ก็มี สัญลักษณ์นะคะนี่ติดปลาย ตรงนี้ที่ชี้นะคะคือเลข10คือสัญลักษณ์ในรัชกาลที่10นะคะ ก็ด้านนอกจะเห็นว่าเป็นสีเงินนะคะแต่มันจะตอนแจ้งด้านในเป็นสีทอง ก็ถือว่าสวยงามนะคะท่านมีแล้วหรือยังคะหรือว่าท่านบอกว่ามีเป็น50เหรียญ60เหรียญ ท่านมีมากแล้วก็ถือว่าท่านเป็นคนตั้งใจเก็บนะคะแต่สำหรับช่องนี้ก็มีอย่างไม่กี่เหรียญตีนะคะก็นำมาให้รับชมกันเรื่อยๆเหรียญในตี ไม่ละเก็บได้ไม่มาก็จะนำมาให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ไม่ว่าท่านจะมีความรู้เรื่องเหรียญมากมายแค่ไหนแต่ว่า ช่วงนี้ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมและเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะบอกว่าช่วงเย็นนั้นไปธุระนะคะ ก็ขอให้ท่านมีความสุขกับการ รับชมเหรียญนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ